ข้อดีทำไมใครๆก็อยากเป็นตัวแทนอีฟข้อที่1อีฟ e มีชีวิตมีตัวตนมีสตอรี่แบนด์มากกว่า9ปีข้อที่2อีฟ e เป็นแบรนด์ของไทยที่มีโรงงานผลิตเป็นของตัวเองข้อที่3อีฟ e ีิสูตรเองโดยยึดจากความต้องการและแก้ปัญหาให้ลูกค้าได้จริง ขอที่4อีฟตอบโจทย์ผู้บริโภคเพราะมีผลิตภัณฑ์ครอบคลุมทั้งสกินแคร์บอดด้แคร์คอสเมติกอาหารเสริมข้อที่5อีฟมีระบบตัวแทนที่แข็งแกร่งพร้อมเปลี่ยนชีวิตตัวแทนให้ดีขึ้นในทุกๆด้านข้อที่6อีฟเปิดจองสินค้าโดยไม่เก็บมัดจำไม่เคยเทสินค้าและดูแลตัวแทนทุกระดับอย่างเท่าเทียม ข้อที่7อีฟมีรีวิวจากผู้ใช้จริงมากกว่า1,000 0แรีวิวข้อที่8อีฟมีเครื่องมือการตลาดที่ทรงพลังมีผู้ติดตามมากกว่า1วัล้านคนข้อที่9อีฟไม่เคยหยุดพัฒนาจนก้าวสู่การเป็นผู้นำด้านสุขภาพและความงามข้อที่10อีฟมีนโยบายตอบแทนลูกค้าตอบแทนตัวแทนและตอบแทนสังคมอยู่ประจำเมื่อเรามีโอกาสข้อที่10บวกหนึ่ง มีบอสทั้ง3บวกสุดยอดผู้จัดการโรงงานพี่อเนกที่มีประสบการณ์มากกว่า20ปีพร้อมอยู่เคียงข้างตัวแทนและสร้างความสำเร็จให้ทุกคน